สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 29 ตุลา 2565 ครับ ผลมวยคู่ที่ 1 ซีต้าชอโชคอำนวยฝ่ายแดงเจอกับทางแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ มวยคู่นี้เบียดกันสูสีมากครับ ไล่แขนไล่ขาครบเลยครับ เบียดกันชิงกันออกคนละดอกคนละที หมด 4 ยกราคามีเสมอเงินขึ้นยก 5 ต้นยกน้ำเงินต่อแพงๆประมาณ 2-1 ครับ แต่ว่ากลางยกครับขยับมาเหลือเสมอแดงนะครับ หมด 5 ยกเอาแดงต่อ 2-1 หลังจากนั้นกรรมการรวบรวมคะแนนชูซีต้าชนะคะแนนไปครับ ฝ่ายแดงชนะนะครับซีต้าชอโชคอำนวย ชนะคะแนนแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมไปครับ เปิดหัวคู่ที่ 1 ศึกจ้าวมวยไทยครับ ฝ่ายแดงเจอกับทางตีใหญ่รัตนพานุฝ่ายน้ำเงินครับ เรทก่อนชกแดงต่อ 3-2 นะครับ โดยรูปร่างช่วงชก รูปเกมก็ไม่มีใครกลัวใครครับ ช่วงต้นคอปเตอร์อาศัยความใหญ่เบียดสู้เข่าวงในจับคอมาเสียบเข่าครับ ส่วนตีใหญ่ก็สู้ยิบตาเหมือนกันครับ ยกเข่าสู้เสริมหมัดเสริมศอกมวยคู่นี้อัดกันไม่หยุดเลยครับ ใส่กันตลอดเวลาครับช่วงยก 2 ยก 3 ยก 4 กลางยกพลิกมาตีใหญ่ต่อ 7-4 นะครับตีใหญ่ใช้จังหวะเหลี่ยมนะครับ คือยกเดียวนะบิดคอปเตอร์ล้มต่อกันไป 4 ทีเลยครับ หมด 4 ยกพลิกมาต่อ 2-1 ครับ ยก 5 ขึ้นมาตีใหญ่ก็ออกมาคุมเต็มที่นะครับคอปเตอร์เองก็พยายามเดินเบียดล็อกคอตีเข่ากลางยกราคาแพงๆนะมีตีใหญ่ต่อประมาณ 8-1 ก่อนที่คอปเตอร์นั้นดูจะพอใจเหมือนกันครับไม่เข้าราคาเหลือน้ำเงิน 4-1 หมด 5 ยกน้ำเงินต่อ 5-1 กรรมการรวมคะแนนชูมือตีใหญ่ฝ่ายน้ำเงินเป็นคนชนะไปครับ แล้วก็ผลคู่ที่3ครับเป็นการล่าแค้นระหว่างฉลามขาวสิทธิ์นายกโกท่าทรายฝ่ายน้ำเงินครับมาล่าแค้นรุ่นพี่อย่างสุรชัยส.สมหมายฝ่ายแดงนะครับมวยคู่นี้รูปเกมช่วงต้นก็ยังดูเชิงกันอยู่ครับแต่ว่ายก4มานี่สุรชัยพยายามจะเร่งในช่วงต้นนะครับแต่ว่าดูจังหวะไล่คงไล่แขนแล้วฉลามขาวเอาอยู่ครับใช้พละกำลังที่เหนือกว่ากดแขนแล้วก็ชิงจังหวะออกแข้งไปเรื่อยครับคอยเก็บคอยโต้ครับหมด4ยกนี่ราคาแพงเลยนะครับครบ5ยกไม่มีปัญหาครับเป็นทางฉลามขาวสิทธิ์นายกโกท่าทรายเอาชนะรุ่นพี่อย่างสุรชัยส.สมหมายไปได้ครับจบเกมคู่3คู่เอกของรายการฉลามขาวชนะคะแนนสุรชัยครับผลคู่4คู่ท้านะครับการิมครับการิมชนะคะแนนปืนดำไปนะครับเป็นทางการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับครบ5ยกต่อแพงชนะคะแนนปืนดำไกลศิริภพ boxing ยิมไปเอาจริงเรทตอนแรกก็อยู่การิมแพงนะครับประมาณ 3-1 เลยแต่ว่าปืนดำเองก็ทำได้ดีนะครับทำราคามาเสมอเหมือนกันในช่วงยก3ครับมีเสมอแดงแดง 5-3 เลยนะครับหมด3ยกนี่คือโอ้โหใครที่เข้าการิมไว้ก็เสียวแหละครับยก4มาก็ยังเบียดก็ยังสูสีอยู่นะครับแต่ว่าพอหมด4ยกราคามาการิม 6-1 นะครับแล้วก็มีฉีดยาแดงมา 50,000 นะครับแต่ก็อย่างที่แจ้งไว้ครับไม่ได้มีผลอะไรครับครบ5ยกเป็นทางการิมครับชนะคะแนนไปแบบขาดลอยท้ายๆครับและนี่ก็คือคลิปสรุปผลมวยศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะชมไฮไลท์ดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง YouTube ศึกจ้าวมวยไทยครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับ